ผมไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นเป็นคนไปตีเส้นอย่างนั้น ไอ้หาแม่นตีเส้นไปไอ้คนรับเหมาตีเส้นก็ตีไปนะครับ มันตีไปให้ถ้าคนขับรถตามเส้นที่มันตีที่ไอ้บีเอ็มชนกับตะลุงตะป้านะ ไอเลน ที่คุณมองจากมุมภาพขวามือสุดเนี่ยมันต้องขับชนเกาะกลางนะ และถ้าเขาขับตรงมา เขาก็มีความผิดอีกนะครับหาว่าเบี่ยงเลนอีก เอ้ย มันที่เลนครับ ไอ้ผู้รับเหมาตีเส้นเนี่ยนะ ท่านคิดดูนะแม่นทำถนนเนี่ย บางทียังไม่ต่อกันเลย ถนนเส้นเดียวกันนะครับทำไปแค่นี้ อีกเส้นหนึ่งทำไปเพียงอย่างนี้นะครับ มันตีไปชนบ้านเขาซะอย่างนั้น มันไม่เอาสมองคิดนะมานะมันไม่เอาสมองคิดกันนะครับ ไอ้คนตรวจรับงานก็ตรวจรับงานไปตามสเปคที่เขาเขียนนะ ทหารพลไม่ออกสื่อหรอกครับ <laughs> คนนั้นไม่ออกสื่อแล้วครับมาแต่ถ้าคุยอยู่ในวงเพื่อนแล้วโอ้โหคุยไม่หยุดเลยนะครับ คุยไม่หยุดเลยนะครับ เป็นฝนตกหนักเลย โอ้โหทั้งลมพายุทั้งฝนนะครับตกหนักมากนะครับ ทั้งคืนเลย ทั้งคืนเลยนะครับ ไอตัวหลังคาผมที่กางออกมานี่กระพือพึบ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 เลย คิดว่า จะพังซะแล้วนะครับจะออกมาเก็บก็ไม่ได้นะฮะ แต่ก็ถือว่า เป็นวิบากกรรมนะครับ เราก็พยายามนั่งเจริญภาวนาไปอะไรไปนะฮะ ฝนตกหนักมากกิ่งไม้ก็หล่นใส่หลังคารถไปอะไรไปอย่างนั้นก็ถือว่า กลางวันมันร้อนอบอ้าวมากนะ ที่ผมออกมานอกรถแล้ว ร้อนอบอ้าวเหงื่อชุ่มตัวเลยนะครับ ต้องไปไลฟ์สดในรถนะฮะต้องไปไลฟ์สดในรถนะครับ พอช่วงเย็นก็พายุฝนเข้าเลยนะฮะหนักเลยหนักเลยนะครับพอเช้า หยุดแล้วหยุดแล้วนะครับหยุดแล้ว ที่ต้องมาไลฟ์ วันนี้คือเป็นห่วงเรื่องแก๊งลักเด็ก นะครับแก๊งลักเด็ก คนดูข่าวตามช่องทางสื่อออนไลน์ก็จะสงสัยว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับ ผมเรียนท่านว่า ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องจริง เอาในอดีตก่อนนะครับในอดีตนี่สมัยก่อนสมัยผมเริ่มรับราชการเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองเป็นตำรวจแล้วเป็นนายตำรวจแล้วนะครับ มีแก๊งลักเด็กนะครับมีแก๊งลักเด็ก ลักเด็กทารก พอผู้ปกครองพ่อแม่เขามาแจ้งตำรวจ ตำรวจก็ไปสืบ นะครับ โดยสงสัยว่า จะเป็นพวกโรคจิต นะครับ ครั้งแรกก็ไปสืบก่อนนะครับว่าพ่อแม่มันแย่งเด็กกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่มีประเด็นเหล่านั้นแล้วก็เชื่อว่าเป็นคนร้ายก่อเหตุจริงนะครับ พอคนร้ายก่อเหตุจริงเนี่ย ตำรวจก็เช็คนะครับเหตุเกิดทาง ภาคใต้นะครับทางภาคใต้นะครับทางสงขลาทางสะเดานะฮะ ปรากฏว่ามันลักเด็กทารกไป ตำรวจก็มองไปในทางสันนิษฐานว่าคงเป็นพวกไปโกหกกับสามีตัวเองว่าตัวเองตั้งท้องหรือเปล่านะครับแล้วก็ หลอก หลอกผัวว่าตัวเองท้องนะครับแล้วก็เอาเด็ก เอาเด็กไป เพื่อจะไปเลี้ยงเป็นลูกตัวเอง แต่ปรากฏว่าหลังจากที่สืบสวนขยายผลแล้วเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากเลย นะครับ เป็นพวก แก๊งขนยาเสพติดสมัยนั้นยาเสพติดคือเฮโรอีนครับ มันไปก่อเหตุตุยเด็ก แล้วก็ผ่าท้อง เอาเฮโรอีนยัดเข้าไปในช่องท้อง แล้วก็อุ้ม ผ่านด่าน ที่สะเดานะครับผ่านด่านที่สะเดานะครับ เหตุเกิดนานแล้วนะครับท่านลองไปรื้อข่าวเก่าๆดูนะครับ เกิดการลักเด็กกันนะครับช่วงนั้นก็ หนังสือพิมพ์ก็ยังไม่ได้ลงข่าวลงอะไร ยัดท้องเอาเฮโรอีนยัดท้องเลยครับขนยาเสพติดข้ามประเทศยาเสพติดเข้าไปในมาเล มันก็ทำเหมือนเด็กหลับครับเอาเด็กนอนไปนะครับผู้หญิงก็อุ้มไปนะครับ ผมเองช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเรียนปริญญาโทจบแล้วแต่ว่าปรับวุฒิไม่ได้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมตำรวจเวลานั้นต้องให้ผมลาเรียน นะครับทั้งนั้นที่ผมเรียนจบแล้วแต่ไปลาเรียนอะไรต้องขออนุญาตลาเรียนผมเลยมีเวลาว่างสองปี นะครับไม่ต้องมาเรียนนะครับเพราะว่ามันเรียนจบแล้วเหลือทำวิทยานิพนธ์อย่างเดียวผมก็เลยไปอยู่ที่ประดังเบซา นะครับ มันก็เกิดเหตุ แก๊งลักเด็กขึ้นนะฮะ นะครับผมไม่ได้มีหน้าที่และอำนาจที่จะไปทำการสืบสวนจับกุมนะครับแต่ด้วยความตกใจนะครับ เราก็ใช้รถเนี่ย ติด ลำโพง ติดลำโพงแล้วก็ประกาศไปนะครับว่าระวังแก๊งลักเด็กนะครับระวังแก๊งลักเด็กนะครับแต่ก็ประชาสัมพันธ์ได้แค่ประดังเบซาสะเดานะครับ เข้าไปนาทวี แต่ก็ไม่ได้ไป บอกถึง หาดใหญ่ได้นั่นคือในอดีตนะครับ แต่ท่านรู้ไหมครับว่าตอนนี้ทำไมมีแก๊งลักเด็ก เกิดขึ้นมาอีก วิวัฒนาการทางการแพทย์มันเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับคุณหมอเนี่ยเก่ง คุณหมอเก่งสามารถที่จะเปลี่ยนอวัยวะภายในได้นะครับ คนป่วยนะครับ เช่น ตา ตาเสียก็สามารถที่จะ เอาเลนตานะครับเลนตา มาเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนใหญ่จะขอรับบริจาคจาก องค์กรการกุศล ระหว่างประเทศนะครับ มาจากทางโซนยุโรปมั่งอเมริกามั่ง แต่ว่า สิ่งที่ต้องการที่สุดเลยเวลานี้คือไต นะครับ ท่านจะเห็นว่าคนต้องฟอกไตเนี่ยเยอะมากนะครับคนต้องฟอกไตเยอะมากนะครับทางการแพทย์เขาเก่งเขาสามารถที่จะเปลี่ยนไตได้นะครับ เปลี่ยนไตได้แล้วก็ ฉีดยากินยากดภูมิผมก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าคนที่ มีสตังค์มีเงินมีทองแล้วก็ป่วยเป็นโรคไตเนี่ยนะฮะ อวัยวะอื่นผมไม่รู้เขาจะใช้อะไรบ้างนะครับแต่ว่า เด็กเนี่ยมันยังสมบูรณ์ มันเหมือนดอกไม้เพิ่งแลกแย้มมันไม่ได้เอาเด็กทารกแบบสมัยเก่าแล้วนะครับ มาไล่จับเด็กนะฮะ เกิดขึ้นหลายแห่งเลยนะครับ ตำรวจเองก็ต้องสนใจเรื่องนี้นะที่ว่าผมออกมาไลฟ์เนี่ยจะขอความกรุณาเพื่อนข้าราชการตำรวจน้องๆข้าราชการตำรวจเนี่ย สืบให้จริงจังอย่าคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นนะครับ สืบไปแล้วเนี่ย มันจะไปเจอไอ้แก๊ง เวรพวกนี้จริงๆนะครับ คือมันเอาอวัยวะนะครับแล้วก็ส่งขายแล้วก็หลอกว่ามาจากต่างประเทศนะครับ นะครับ เอาไปให้โรงพยาบาลหรือคุณหมอทำการผ่าตัด นะฮะ คิดแล้วใจหายนะครับเป็นห่วงเด็กๆนะครับเป็นห่วงเด็กๆจริงๆนะครับ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำการจับกุมนะครับ หรือเชือดคอไก่ให้ลิงดู นะครับเชือดคอไก่ให้ลิงดูถือเป็นคดีสำคัญเลยนะครับถือเป็นคดีสำคัญเลย เพราะว่า มันคุกคามเด็ก เด็กผู้หญิงคนแก่ นะฮะ มา อันนี้ด้วยความห่วงใยจริงๆนะครับจึงเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับลอง มันอยู่ใน ท่านดูในสื่อออนไลน์นะครับวันนี้ นะครับเกิดทั้งเขตใกล้กรุงเทพมหานคร ทั้งภาคอีสานนะครับ มันอันตรายทั้งนั้นแหละครับถ้ามันจับเด็กไปนะครับเดี๋ยวนี้ ถ้าเด็กผู้หญิงยิ่งอันตรายนะครับมันเอาไปบังคับเข้าซ่อง ขายตัว สมัยหลังนี่ผมไม่ค่อยได้ยินนะครับสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงถูกจับตัวไปเนี่ยมันเอาไปล่ามโซ่เลยนะครับ ล่ามโซ่แล้วกลางคืนก็ปล่อยมาให้รับแขกนะครับรับแขกเสร็จก็ขังเขาไว้มีแมงดาคอยคุม ที่เขาบอกไอ้พวกแมงดาคุมตามซ่องอย่างเงี้ยนะครับมันบังคับ เด็กไม่ยอมก็ตบตีบังคับตบตีอันตรายอันตรายครับมาเนี่ยมัน เป็นไปในทางที่ไม่ดีนะครับมา